อันตรายจากภาวะความดันโลหิตสูงจะเกิดอะไรขึ้นกับอวัยวะในร่างกายของเราต่างๆ เหล่านี้ ฟังคลิปนี้ค่ะ อวัยวะที่ 1 คือหัวใจจะทำงานหนักขึ้นเสี่ยงต่อโรคหัวใจวาย ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อหัวใจโตทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองค่ะ อวัยวะถัดไปก็คือหลอดเลือดจะเสียหาย อุดตันและแตกง่ายทำให้เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองค่ะ อวัยวะถัดไปคือไตจะทำงานเสื่อมประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้การกรองของเสียลดลงอาจจะทำให้ไตวายค่ะ อวัยวะถัดไปก็คือดวงตาของเรานั่นเองค่ะ อาจจะส่งผลทำให้เส้นเลือดฝอยในตาแตกทำให้เกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม และอวัยวะสุดท้ายที่จะส่งผลกระทบนั่นคือระบบสมองจะทำให้สมองเสื่อม หรือเกิดอัมพาตได้อันตรายมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงแค่มีภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ อวัยวะทั้งร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงมากๆเลยนะคะ ใครที่ไปตรวจมาแล้วนะคะ หรือว่า รู้สึกว่าอาการที่บุ๊กกล่าวไปเนี่ยนะคะ เรามีความเสี่ยงนะ ให้พึงระลึกไว้เลยนะคะว่าคุณมีภาวะความเสี่ยงเกี่ยวกับโรค ความดันโลหิตสูงแล้วนะคะ วันนี้นะคะบุ๊กมีทริคดีๆนะคะ ที่จะมาลดความดันโลหิตสูงกันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ มาฟัง 8 เทคนิคการกินควบคุมภาวะความดันโลหิตสูงกันค่ะ 1. จำกัดปริมาณโซเดียมในอาหาร 2. เลือกรับประทาน ข้าวธัญพืชไม่ขัดสี 3. ให้เลือกเพิ่มผัก ในทุกมื้อ 4. ค่ะ เลือกรับประทานผลไม้ค่ะ 5. เลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ 6. รับประทานถั่วเปลือกแข็งและถั่วเมล็ดแห้ง 7. จำกัดปริมาณไขมันในอาหาร และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ก็เลือกดื่มนมนะคะ ที่มีไขมันต่ำค่ะ ใครที่ทำครบตาม 8 ข้อนะคะ ที่บุ๊กแนะนำไปนะคะ เราก็สามารถที่จะ ลดความเสี่ยงจากภาวะความดันโลหิตสูงได้นั่นเองนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าใครที่ฟังคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะปราศจากโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้นเลยแหละ
อืมค่ะแล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่า
ค่ะ
ลอง เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลย
อืม
มันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
อาจจะ ใช่ ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
เราเลยตัดสินใจ พอ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้จ้า
โอ้โห
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
มีอาการดีขึ้นรู้สึกว่าเดินได้หลังจากเดินไม่ได้ถึง100
ค่ะ
เมตร
อืมค่ะ
แต่มาทุกวันนี้พอ นี่ก็เดินได้เป็นกิโล
อ๋อสุดยอดมากๆ
เลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์
เต็ม 10
KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ตอนเนี้ย
อ๋อค่ะนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
อาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่า
ค่ะ
ลอง เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยมันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อหมายถึงว่า เคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอเห็นทาน ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณ2 ชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติ
โอ้โห
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย โกหกใครไม่เป็น ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10 คะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกิน10เลย
โอ้โหสุดยอดมาก